วันนี้จะพูดถึงเรื่องของการทำ Affiliate หรือนายหน้า TikTok ข้อดีของการทำ Affiliate แบบนี้ก็คือ เวลาเพื่อนๆทำคลิปไปแล้ว 1 คลิปลงทุนทำคลิปแค่ 1 คลิปครั้งเดียว เพื่อนๆสามารถที่จะรับกำไรจากการติดตะกร้าสินค้านั้น ซ้ำแล้วซ้ำอีก ซ้ำแล้วซ้ำอีก คือเพื่อนๆจะมีคลิปที่เพื่อนๆทำไปเนี่ย มันจะวิ่งอยู่ในระบบของ TikTok เนี่ย มันไม่ใช่เป็นแบบว่าทำคลิป 1 ครั้ง คลิปก็จะพอรันคลิปไปเสร็จคลิปรันไปแล้ว 1 รอบก็จะหายไป มันไม่ใช่แบบนั้น ระบบของ TikTok มันคือการนำส่ง ถ้าเพื่อนๆลงคลิปครั้งที่ 1 ไปแล้ว ลงไปรอบนึงแล้ว สมมติว่ามีคำสั่งซื้อ 1 คำสั่งซื้อ TikTok อ่ะมันจะมีระบบ AI ของมันเนี่ยสามารถที่จะนำส่งคลิปให้เพื่อนๆเนี่ยรอบที่ 2 รอบที่ 3 รอบที่ 4 เพื่อนๆนึกออกไหมยิ่งมันมีคำสั่งซื้อเรียกว่ามีการนำส่งคลิปของเพื่อนๆอ่ะมีการนำส่งหลายรอบนำส่งแล้วนำส่งอีกวนแล้ววนอีกวนแล้ววนอีกยิ่งวนกลับมาให้คนเห็นมากเท่าไหร่คำสั่งซื้อก็จะยิ่งเพิ่มมากขึ้นเพิ่มมากขึ้นเพิ่มมากขึ้นเพื่อนๆนึกออกไหมเราทำแค่คลิป1ครั้งคลิปนั้นสามารถที่จะสร้างเงินให้กับเราได้ซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกนี่คือคีย์ที่หลายคนเนี่ยยังไม่รู้เรื่องนี้มีหลายคนที่ยังไม่รู้เรื่องนี้แล้วก็ไม่ได้ตัดสินใจมาทำนายหน้า TikTok เพราะเขาคิดว่าการลงคลิป1ครั้งถ้ามีคนสั่งซื้อ1คำสั่งซื้อคลิปนั้นก็จะหายไปแต่ในความเป็นจริงไม่ใช่แบบนั้นเพื่อนๆในความเป็นจริง TikTok มีระบบ AI นำส่งคลิปของเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆขายดีมีคำสั่งซื้อเยอะมีคนดูเยอะกดคอมเมนต์กดหัวใจกดแชร์กดบันทึกเยอะมีการมีส่วนร่วมในคลิปนั้นเยอะยิ่งทำให้คลิปเนี่ยเปิดค่าการมองเห็นแล้วคนที่ซื้อเนี่ยเขาก็จะเข้ามาสั่งซื้อได้นั่นเองเพื่อนๆอันนี้คือคีย์แพงมากๆเลยที่หลายคนเนี่ยยังคิดว่าเอ้ยการเป็นนายหน้า TikTok เนี่ยมันก็แค่ทำคลิปติดตะกร้าแล้วก็รอให้คนสั่งซื้อแค่เดียวรอบเดียวจบจริงๆแล้วไม่ใช่เพื่อนๆมันเป็นแบบนี้ไงคนที่ทำคลิปไวรัลแล้วติดตะกร้าสินค้าแล้วทำให้คนเนี่ยมาสั่งซื้อเยอะเขาถึงได้มียอดคำสั่งซื้อเป็นหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านก็เพราะแบบนี้ไงเพราะคลิปมันวนแล้ววนอีกวนแล้ววนอีกให้คนเนี่ยได้เห็นเยอะๆเพื่อนๆนึกออกไหมถ้าใครเก็ตพิมพ์เก็ตไว้ด้วยเลยนะคะแล้วก็ฝากกดหัวใจกดพิมพ์คอมเมนต์นะคะแล้ว